โอเคก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมนี่ก็อยู่ช่อง Chicken Gamer วันนี้จะเล่นเกม PES กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนทำอะไรใช่ไหมก็ <coughs> สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนการเล่น PES ในจอยกันนะครับผมบน PC นะก็วันนี้ผมจะมาสอนแบบละเอียดมากๆเลยนะครับผมสำหรับการเล่น PES บนจอยเนาะ สำหรับการแรกเลยเรามาเริ่มเลยดีกว่าสำหรับการส่งกันเลยแล้วกันเนาะก่อนที่จะไปเริ่มการยิงเนาะส่งเนี่ย ถ้าสมมติเราเลี้ยงเนี่ยเราก็จะโดนปกติใช่ไหมเวลาการเดินเงี้ยผมในจอก็จะขึ้นแล้วนะก็ดูตามจอได้นะเนี่ยเลี้ยงวนซ้ายวนขวานะครับผมการวิ่งก็เป็นการกด R2 นะครับผมนี่จะเป็นอย่างเงี้ยผมเนี่ยนี่คือวิ่งครับผมเห็นไหม อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะต่อไปถ้ากด R2 สองครั้งจะเป็นการนะครับผมกระชาก เป็นการแตะบอลยาวครับผมเนี่ยนะเป็นการแตะบอลยาวเนาะโอเค ต่อมา L2 เนี่ย คุณสังเกตนะครับผมเวลาผมกดถอยหลังเนี่ยตัวละครจะหันทันทีเลยปะเห็นนะดูจอผมได้นะถ้าเรากด R2 มันจะเป็นการเหมือนทำให้บอลแบบว่าติดขาแล้วผมเวลาเราเดินไงล่ะ ดูจอผมได้นะผมนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะมันจะติดขาเราเลย เนี่ยเวลาเราวิ่งมันก็จะวิ่งแบบติดๆนะครับผมก็คือเหมาะสำหรับการเลี้ยงเนาะแล้วก็ยิงครับผม ไม่เข้าไม่เป็นไรโอเคสำหรับการส่งนะครับผมส่งจะมีประมาณ2หรือ3รูปแบบประมาณนี้นะส่งธรรมดากดไปเลยเนี่ยไม่คิดทางอะไรแล้วผม บอลมาปุ๊บกดส่งบอลมาปุ๊บกดส่งเห็นปะ แต่ถ้าเรากด R2 ด้วย เตะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะคุมเส้นทางได้เลย ก็คือความแรงสามารถเพิ่มความกด R2 ได้ผมถ้าเรากด R2 คือการเพิ่มความแรงนะแบบตัววิ่งเนี่ยกดปุ๊บส่ง แล้วกดค้างครับผมเห็นไหมกดค้างก็ดูตามหลอดผมกดนิดนึงก็อย่างนี้กดนิดนึงก็อย่างนี้ถ้ากดแรงปึ่งก็จะแรงครับผม เราสามารถกด L2 ในการแบบรับบอลได้นะนี่แค่นะผมมันจะจับบอลติดเลยเห็นปะ มันจะอยู่ที่เท้าเลยป๊อก เห็นนะ นี่ถ้าเราไม่จับก็จะเป็นอย่างนี้เลยโอเค สำหรับการส่งถ้าสมมติคุณผู้ชมแบบอยาก ส่งแบบปั่นๆนะ R1 อ่ะแบบส่งปั่นๆผมก็เห็นว่าผมสังเกตที่เท้าตัวละครเราได้นะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกครับผมแค่บอกไว้เฉยเนาะแต่จริงผมก็ไม่ได้ใช้นะเราก็ส่งเนี่ยส่งสั้นไปก่อนผมส่งสั้นหัดแบบ ส่งแรงส่งเบาส่งหยุดครับผมค่อยๆเล่นอย่างเงี้ยผมไม่ต้องแบบว่ารีบนะโอเคต่อมาสำหรับการส่งไกลนะเดี๋ยวเราบอทมันส่งบอลมาให้เราก่อนโอเค ส่งไกลวิธีส่งไกลของเกมนี่คือการกด B ครับผมเนี่ยกด B ธรรมดามันจะเป็นการงัดขึ้นอย่างนี้ครับผม ปึ๊บ ถ้ากดวิ่งด้วยกดส่งด้วยก็เป็นอย่างนี้ปึ๊บ กด B ครับผมเห็นนะ กด B เป็นการเตะไกลครับผม ปั้ง ปั้งอันนี้แบบปั่นนะครับผมปักเห็นนะ จะเป็นประมาณนี้เอาไว้ช้อนลูกเงี้ยให้เราเนาะ ส่งเห็นนะส่งไกลก็แค่นี้ครับผมท่านผู้ชมโอเคอันนี้พื้นฐานเนาะต่อมาส่งทะลุช่องให้เรากดตัว Y ครับผมดูตรงจอยผมได้นะกดตัว Y จะเป็นการส่งแบบส่งเลยเห็นไหมมันจะเลยครับผมสมมติเราจะส่งตัวนี้มันจะเลยช่องเพื่อมาหาคนนี้ เห็นไหมมันจะไม่เป็นการส่งตรงตัวถ้าส่งตรงตัวมันจะตรงไปเลยครับผม อันนี้ก็เหมือนส่งล่วงหน้าหน่อยเพื่อให้ตัวละครเราวิ่งไงเห็นไหมแล้วก็ให้ซัดไปเลยครับผม โอเค ประมาณนี้นะ โอเค ต่อมา วิธีเตะแรงๆครับผม เตะจะมีวิธี3เตะเนาะ ก็คือเตะธรรมดาไปเลย วิ่งปั๊บหวด แต่เนี่ยไม่แนะนำให้ยิงแบบว่า คือถ้ากดยิงเพียวๆอ่ะ เอาไว้ยิงจ่อๆหน้าประตูดีกว่า ให้มันยิงทันทีเนาะ แต่ถ้าเรากดยิงแรงๆเนี่ยมันจะอย่างนี้ ทำให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเอาลิเบอรี่ยิงครับผม กดวิ่งหนึ่งที กดซัด มันจะเป็นการแบบ เป็นลูกพุ่งครับผม จะเตะลูกพุ่งเนาะ โอเค ต่อมาวิธีเตะปั่นครับผม ให้เรากด R1 ครับผม ดูจอได้นะ R1 คือตัวนี้ เห็นไหมที่ผมกดเนี่ย กดค้างอยู่เนี่ย R1 คือตรงนี้ครับผม เมื่อเรากด ให้เรากดยิงนะครับผม กดค้าง แล้วก็ปั่น จบ แค่นี้เลย อ่ะ อันนี้อาจจะดูไม่ชัดนะครับผม เอาเป็นเมสซี่แล้วกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะผม เวลาลูกปั่นเนาะ โอเค เดี๋ยวรอไปช้าๆนะคุณผู้ชมนะ เราจะเล่นช้าๆนะ อ่ะ สมมติเราเลี้ยงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บหักปุ๊บปั่น เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ครับผม แต่นี่ไม่เข้าเนาะ เอาเป็นว่าปั่นจะประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนวิธีคุมทิศทางครับผม ผมจะแนะนำว่าให้คุณผู้ชมกดวิ่งด้วยนะ เวลาเรายิงทุกครั้งเนี่ย คือจะล็อกปั๊บปั่น ล็อกปั๊บปั่น ถ้าจะยิงแรงๆก็ วิ่งปุ๊บกดวิ่งค้างไว้เลยเห็นปะต้องกดวิ่งค้างไว้นะ ครับผม ต้องกดวิ่งค้างไว้ สมมุติจะหวดแรงๆนะครับผม กดวิ่งค้างไว้ซัดปัง กดวิ่งค้างไว้เสมอแล้วค่อยซัดครับผม มันจะเป็นการลูกพุ่งครับผม ต่อมาวิธียิงแบบที่3คือจะเป็นการชิปครับผม ให้เรากด L1 ครับผม ถ้ากด L1 แล้วกดยิง จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม โอเค มันจะเห็นภาพไม่ชัดนะครับผม มันจะเป็นการลูกชิปนะ ก็คือลูกโด่งกันแหละ ถ้าประตูออกมาด้านนอกเนี่ย มันจะเห็นง่ายนะ แต่อันนี้มันไม่ออกมาไง โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ย ป๊อก เห็นนะ ถ้ามันใกล้กว่านี้มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย ป๊อก เห็นนะ นี่คือลูกชิปครับผม เอาไว้เหมาะสำหรับตอนที่แบบว่าอีกฝ่ายตรงข้ามเขาเรียกประตูออกมานะครับผม โอเค เราค่อยๆฝึกไปครับผม รับบอลแล้วกด L2 ไว้ด้วย เวลาส่งบอลปุ๊บกด L2 ส่งบอลปุ๊บกด L2 ค้างไว้เลยผม ดูจอได้เห็นไหม มันจะเป็นการรับบอลได้ง่ายขึ้นนะผม นี่ ประมาณนี้ครับผม ไม่ได้ยากอะไรมากนะสำหรับ gameplay เนาะ ส่วนพวกยิงฟรีคิกผมจะยังไม่สอนนะ ผมว่าฟรีคิกผมก็ไม่ได้คล่องนะเนี่ย ผมจะสอนเป็น gameplay บนสนามนะ ต่อมาวิธีสั่งบุกสั่งรับครับผม ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะ ถ้ากดเครื่องหมายขึ้น1ที2ครั้งนะ มันจะขึ้นเดี๋ยวผมเห็นขีดแดงซ้ายไหมมันจะขึ้นมา1ขีด อันนี้คือแบบสั่งบุกแบบขั้นที่1กดอีกทีหนึ่งอันนี้คือบุกหนักเลย คือบุกเลยอ่ะ มันหนักๆเลยอ่ะ กองหลังก็จะขึ้นมาด้วยครับผม แล้วแต่แผนที่เราใช้เนาะ โอเค แต่ถ้าเรากดลงก็เป็นอย่างที่เห็นครับผม กดปุ๊บลง อันนี้คือตั้งรับ1ตั้งรับ2ตั้งรับหนัก คือแบบตั้งรับแบบหนักๆอ่ะ ก็คือแบบว่ากันแล้วพอมึงได้ลูกนั้นแล้ว ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมาวิธีเปิดมุมนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดมุมให้ดูเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเตะออกหลังก่อนเนาะ เดี๋ยวลองเตะ เดี๋ยวเตะออกหลังไป อ้าวไม่รับด้วยโอเคเดี๋ยวผมสอนเปิดมุมก่อนเนาะ Training menu ครับผมโอเค โอเคได้แล้ว ลืมไปมันต้องกดยิงยัดที่ประตูครับผม ปึ๊บ อ่ะ ปล่อยครับผมให้ศัตรูเซฟไปเดี๋ยวรอลูกออกหลังครับผม แป๊บนึงนะผมขอลองยิงไปให้ผมจะยิงให้เขาเซฟนะ เพื่อแบบว่าออกหลังเนาะ มันมีโหมดปรับไหมแป๊บนึงนะผมไม่ได้มาเซตนั้นนี่ไง Bright Free Kick ครับผม ลืมดูขออภัยนะโอเคสอนเรื่องการเปิดมุมครับผม ก็คือเราสามารถสั่งได้นะว่าให้แบบว่าทีมประมาณไหนครับผมนะ ถ้าเรากดเครื่องหมายบวกขวามันจะมีลูกศรซ้ายข้าง from deep สั่งมาหนึ่งคนให้วิ่งมาหาเราเห็นไหมแล้วก็ส่งให้เขา ทางซ้ายก็จะมีแผนการสั่งครับผม dash ถอยไปนู่นถอยมาประมาณนี้ก็คือเราไปอ่านเอาครับผม ส่วนวิธีส่ง ให้กด B ครับผมอย่างแรกให้กด จะส่งส่งตัวกลางนะ กดวิ่งหนึ่งทีก็ค้างเลยกด B แล้วก็หลอดความแรงแล้วแต่เรา ส่งปุ๊บแล้วก็หวดยิงแค่นั้นเลยครับผม ยิงกดตัว X นะ เกะเอาใหม่สมมุติถ้าจะปั่น RT B ปัก ปั่นสวยๆก็โขกเห็นไหม แค่นี้ครับผม ไม่ยากนะง่ายๆเลยหรือจะแบบเรียกเพื่อนมาก็ได้อะ from deep ปุ๊บกด B ส่งให้เพื่อนไม่ใช่ B ดิกด A ครับผมส่งให้เพื่อนนะส่งลูกใกล้ก็ได้แล้วก็ปัด จบ ชิวๆครับผมไม่ได้เล่นยากนะแค่เล่นให้ชินมือพอครับผมเพราะมันจะแรกๆเราก็จะไม่ค่อยชินมือเนาะ โอเคมาต่อมา ผมจะมาลองเล่นแบบให้ดูนิดๆหน่อยๆนะผมสมมติเราไปปุ๊บเล่นเล่นไปสมมติเราจะเอาเมสซี่ปั่นนะผม ปุ๊บปุ๊บล็อกล็อกหนึ่งทีปั่นนะผม แต่มันต้องตรงเท้ามันด้วยนะบอกกันนะถ้าแบบไปเกียร์คือมันจะไม่ติดนะครับผมเราต้องหักซ้ายหน่อยเพราะปั่นเราต้องแบบว่าหักข้อเท้าอย่างเงี้ยเนาะเกมมันก็จะแบบอิงจากความเป็นจริงด้วยเนาะ โอเค ต่อมาเรามาถอนท่ากันดีกว่านะท่าก็คือสมมติผมเล่นท่าเป็นตอนนี้คือหนึ่งท่านะครับผมไอ้พวกท่าที่เหลือเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือผมไม่ค่อยเข้าใจหลักการนะว่าวิธีเล่นคือยังไงเนี่ยดูจอมได้นะผมไม่ค่อยเข้าใจหลักการของบน PC เนาะเราก็ไม่ต้องเล่นมากผมท่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะโอเควิธีก็คือหนึ่ง สมมุติผมแบบเผื่อกดพลาดส่งอะไรแบบเนี้ยผมไม่ได้ตั้งใจส่งเนี่ยเราสามารถกดยกเลิกได้ผมสมมติกดปุ๊บจังหวะไหนให้เรารีบกดยกเลิกก็คือกดปุ่มไหนก็ได้อย่างเช่นนะผมกดส่งสั้นให้ผมกดส่งสูงอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมกด A ผมกด B ได้เลย กด B กด A เห็นนะกด B กด A B กด A ปุ๊บ เนี่ยแต่ต้องกดเร็วนะเห็นไหม ไม่งั้นจะไม่ติดนะผมเนี่ยส่งปุ๊บอ่ะสมมติกดผิด เฮ้ย เฮ้ยน่าประมาณนี้ ปุ๊บ คือกดการหลอกกันแหละ ส่วนวิธียิงล่ะก็หลอกได้เหมือนกันนะผมซัดแล้วปุ๊บหยุด ซัดแล้วปุ๊บหยุดกด B ไม่ใช่ดิเอามากด A คือการยิงกด X คือการยิง A คือการส่งสั้นอย่างนี้ ถ้าเราแบบว่าแบบเผลอไปกดยิงแบบอยากยกเลิกว่ะตอนเนี้ยมาแล้วเฮ้ยสูงไปล็อก ล็อกเห็นนะ จังหวะที่เรายิงอ่ะให้เรากดตัวแบบว่าส่งสั้นต่อครับผมเนี่ยนะ แล้วก็เลื่อนทิศทางเอาครับผม ถ้าไปหน้าก็เป็นอย่างนี้ ไปหลังก็เป็นอย่างนี้ ไปนี่ก็เป็นอย่างนี้ เห็นนะ ก็คือการหลอกแหละผมว่าโอ้โหหวดละ หวดแล้วอ่ะมาหวดเลยฟึบ ถ้าเรากดไม่ทันมันก็จะไปอย่างนี้แล้วผม อันนี้จะยากหน่อยแต่ค่อยๆเล่นครับผม ไม่ต้องรีบเนาะ ค่อยๆเล่นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมายิงให้ดูหลายๆแบบนะ อ่ะ เริ่มจากลูกพุ่งครับผม ปัง อุ้ยชนคานว่ะ ปัง ออก <laughs> ก็ให้พยายามหัดยิงครับผม พวกหลอดส้มหลอดม่วงเนี่ย ดูที่หลอดได้ครับผม มันจะมีหลอดขึ้นเนาะ กด ตอนนี้ต้องใช้สัมผัสเอาครับผม เดี๋ยวอันนี้ผมสอนไม่ได้เนาะ ปั๊บ เห็นไหม ประมาณนี้ อันนี้ก็พุ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกวอลเล่ ส่วนลูกพุ่งมาเดี๋ยวผมยิงให้ดู ยิงแบบให้มีประสิทธิภาพนะผม ผมแนะนำว่าพอรับบอลเนี่ย จับลูกเลยมาหน่อยปุ๊บ อย่างนั้นก็ซัดเลยลูกพุ่ง นี่คือจะเป็นประสิทธิภาพครับผม ก็คือแตะหนึ่งทีซัดอีกรอบจบ ส่วนลูกปั่นเวลาเล่นแนะนำว่าก่อนจะยิงทุกครั้งให้หักก่อนนะครับผม อย่างเช่นผมวิ่งมาตรงๆอย่างนี้นะ เนี่ยวิ่งมาปุ๊บปุ๊บหักก่อนหนึ่งทีปุ๊บปั่น แค่นี้แล้วผม ปั่นกับพุ่งอันไหนเข้าง่ายกว่ากัน ผมแนะนำว่า มันแล้วแต่ช็อตครับผม แต่สำหรับผมผมยิงลูกปั่นให้เข้าบ่อยมากนะ เนี่ยปุ๊บปั่น นี่ชิวเลยครับผม แต่ปั่นแนะนำให้หักก่อนนะผมหักขึ้นหักลงก่อนก็ได้ครับผม จะหักซ้ายหักขวาแล้วแต่ ส่วนลูกพุ่งนี่ก็ถ้ามั่นใจในการว่าเรากดแม่นนะผมก็ซัดลูกพุ่งไปเลยครับผม เข้าไม่เข้าค่อยว่าอีกทีนึงเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามกันได้ หรือมีอะไรแนะนำก็บอกกันได้ครับผมเนี่ย มา เดี๋ยวผมจะยิงให้อีกลูกนะกันนะ อย่างลูกปั่นเนี่ยมา อย่างมุมนี้ครับผม ถ้ายิงระยะนี้โอกาสเข้ามันก็เข้าได้ครับผม ก็หักก่อนก็ได้ปุ๊บ แล้วก็ปั่น เห็นไหม ถ้าเราปั่นเบามันก็จะเป็นแบบลูกเลี่ยๆนะผม ถ้าปั่นสูงก็มีโอกาสข้าม ปึ๊บปึ๊บมาปุ๊บ หักซ้ายหน่อย หักปั่น เห็นไหม แค่นี้เลย แต่บอกกันนะ อยู่แล้วแต่ตัวละครนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่แค่นี้แหละ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกกันได้นะครับผม คลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย